สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อเทคโนโลยีโดรนทางทหารนะครับ ที่กำลังเปลี่ยนโลกการรบไปเร็วมาก จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยจะพาไปสำรวจดูว่า เอ๊ะ ความร่วมมือการแข่งขันแล้วก็ผลกระทบต่อยุทธศาสตร์ของพวกประเทศมหาอำนาจเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ คือข้อมูลมันชี้ให้เห็นภาพที่เอ่อค่อนข้างซับซ้อนนะคะ ของการพึ่งพากัน โดยเฉพาะเลยก็คือรัสเซีย อิหร่าน แล้วก็อาจจะรวมถึงจีนด้วยนะคะ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งอย่างสหรัฐกับยูเครนเนี่ยเอ่อเขาก็กำลังปรับตัวแล้วก็พัฒนารูปแบบการใช้โดรนของตัวเองในสนามรบจริงเหมือนกันค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มที่ความร่วมมือรัสเซียอิหร่านก่อนเลยดีไหมครับ คือมันมีรายงานเรื่องเที่ยวบินขนส่ง ไอ แอล เจ็ดสิบหก ลึกลับลับระหว่างสองประเทศนี้บ่อยครั้งมาก เรื่องนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนทางทหาร
หลักๆ เลยนะคะ ก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนที่มันค่อนข้างลงตัวค่ะ อิหร่านเนี่ยเขาส่งโดรนราคาถูกแต่แบบประสิทธิภาพสูงอย่างชาเฮดพวกรุ่น หนึ่งสามหก หนึ่งสามหนึ่ง อะไรพวกนี้นะคะ ให้รัสเซีย ราคาเนี่ยอยู่ที่ราวๆ สองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐเองนะคะ แต่ว่าบินได้ไกลเป็นพันกิโลเมตรเลย
โห สองหมื่นเหรียญแต่บินได้เป็นพันกิโล
ใช่ค่ะ ก็ใช้โจมตีเป้าหมายสำคัญในยูเครนได้ค่อนข้างดี แล้วก็แลกกับเทคโนโลยีทางทหารที่อิหร่านอาจจะเข้าไม่ถึงจากรัสเซีย ถึงขนาดว่ามีการไปตั้งโรงงานผลิตชาเห็ดในรัสเซียเลยนะคะ ที่เมืองคาซาน
สร้างในรัสเซียเลยเหรอครับ
ค่ะ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยโดนมาตรการคว่ำบาตรจากตะวันตกอยู่ ก็เลยต้องหันมาพึ่งกันเองมากขึ้น
ไอ้ประเด็นเรื่องราคา สองหมื่น ดอลลาร์เนี่ย เทียบกับโดรนตะวันตกที่แบบโอ้โห ราคาเป็นล้านล้าน อันนี้มันสะท้อนอะไรมากกว่าแค่ความคุ้มค่าไหมครับ มันเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการทำสงครามไปเลยหรือเปล่า
ให้กล้ายอมเสี่ยงมากขึ้นเยอะเลย แล้วก็เปลี่ยนสมการในสนามรบไปเลย กลายเป็นสงครามที่เรียกว่าสงครามออดสมมาตร ที่ฝ่ายที่อาจจะมีเทคโนโลยีด้อยกว่า แต่มีปริมาณเยอะๆ ก็สามารถสร้างความเสียหายให้ฝ่ายที่เหนือกว่าได้จริงจัง ค่ะ มีรายงานบางอันอ้างด้วยซ้ำว่าสหรัฐเองก็พยายามศึกษาเทคโนโลยีจากโดรนอิหร่านที่เขายึดมาได้เหมือนกันนะคะ
อืม น่าคิดครับ แล้วการที่รัสเซียกับอิหร่านร่วมมือกันได้ขนาดนี้เนี่ยเอ่อมีใครอยู่เบื้องหลังอีกไหมครับ หรือมีปัจจัยเสริมอื่น ๆ อีกไหม โดยเฉพาะบทบาทของจีนที่เรามักจะได้ยินบ่อย
อืม มีความเป็นไปได้สูงค่ะ ว่าจีนอาจจะมีส่วนสนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยีสำคัญสำคัญ อย่างเช่น ระบบสื่อสาร ระบบนำทางด้วยดาวเทียม คือจีนเขามีระบบดาวเทียมเป่ยโต ซึ่งมีจุดเด่นที่เหนือกว่า จี พี เอส อย่างหนึ่งคือ มันสื่อสารได้สองทาง แล้วก็ป้องกันการรบกวนสัญญาณได้ดีกว่า
ๆ อ๋อ สื่อสารสองทางได้ด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งอันนี้จำเป็นมากๆสำหรับการควบคุมโดรนในระยะไกลๆ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องเทคโนโลยี เอ ไอ สำหรับควบคุมสิ่งที่เรียกว่าฝูงโดรน หรือ Swarm Technology นะคะ ที่จีนกำลังพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลย แล้วก็เร่งขยายเครือข่ายดาวเทียมของตัวเองด้วย
แต่ว่าการต้องพึ่งพาดาวเทียมมากขนาดนี้ มันไม่เสี่ยงไปหน่อยเลยครับ ระบบพวกนี้จริง ๆ แล้วมันมีความเปราะบางแค่ไหน แล้วมันมีวิธีรับมือหรือโจมตีระบบดาวเทียมพวกนี้ไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แน่นอนว่ามีความเสี่ยงสูง แล้วนั่นก็นำไปสู่การพัฒนาอาวุธรูปแบบใหม่ๆนะคะ อย่างเช่น อาวุธต่อต้านดาวเทียม หรือที่เรียกว่า เอ แซ ที่ออกแบบมาเพื่อทำลายดาวเทียมในวงโคจรโดยตรงเลย หรือแม้แต่อาวุธ อี เอ็ม พี ที่สร้างคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าพลังงานสูงมากๆ เพื่อล่มระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดในพื้นที่เป้าหมาย
รวมทั้งระบบควบคุมโดรนด้วย
ใช่ค่ะ สงครามมันขยายขอบเขตไปถึงอวกาศแล้วจริง ๆ ค่ะตอนนี้
ครับ ทีนี้ลองหันมาดูอีกฝั่งบ้าง สหรัฐกับยูเครน เขามีความเคลื่อนไหวเรื่องโดรนยังไงบ้างครับ เห็นว่าตอนนี้ยูเครนกลายเป็นผู้เล่นสำคัญไปแล้วเหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ ยูเครนตอนนี้กลายเป็นเหมือนห้องทดลอง แล้วก็เป็นแหล่งผลิตโดรนขนาดใหญ่ไปแล้ว ผลิตได้ปีหนึ่งเป็นหลักหลายแสนถึงล้านลำเลยนะคะ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญหลากหลายมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นโดรน เอฟ พี วี หรือ First Person View ที่ให้มุมมองเหมือนคนขับเลย ควบคุมได้คล่องตัวมาก หรือจะเป็นโดรนภาคพื้นดินไร้คนขับ ยู จี วี แล้วก็มีโดรนทะเลด้วย
โห หลากหลายจริง
ค่ะ ซึ่งทางสหรัฐเองเขาก็สนใจเทคโนโลยีโดรนราคาถูก ที่มันผ่านการใช้งานจริงในสนามรบยูเครนมาแล้ว ก็อาจจะมีการแลกเปลี่ยนกับการให้ความช่วยเหลือด้านอื่น ๆ อย่างเช่น ระบบป้องกันภัยทางอากาศ Patriot อะไรแบบนี้ค่ะ
ๆ แสดงว่าสงครามในยูเครนเนี่ย มันได้เร่งการพัฒนาแล้วก็พิสูจน์แนวคิดใหม่ๆ ของการใช้โดรนไปเยอะเลยสินะครับ
ชัดเจนมากค่ะ มันกำลังเปลี่ยนโฉมหน้าสงครามไปสู่การโจมตีจากระยะไกลมากขึ้น และที่สำคัญมาก ๆ ก็คือการใช้ฝูงโดรนจำนวนมหาศาล ที่อาจจะควบคุมด้วย เอ ไอ เพื่อโจมตีพร้อม ๆ กันจนระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบเดิม ๆ เนี่ยรับมือไม่ไหว
อืม
เราก็เห็นตัวอย่างผลกระทบจากโดรนมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ใช้ เอ็ม คิว ไนน์ Reapers ลอบสังหารนายพลโซเลมานีของอิหร่าน
ใช่ใช่จำได้ครับ โดรนลำเดียวเลย
ค่ะ หรือที่อาเซอร์ไบจานใช้ฝูงโดรนไบรักทา ที บี สอง ของตุรกี เอาชนะอาร์เมเนียได้ อันนั้นก็ชัดเจนมาก
ครับ และถ้ามองไปข้างหน้าล่ะครับ แนวโน้มของสงครามโดรนจะเป็นยังไงต่อไปครับ
โดรนจะมีบทบาทมากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่า หนึ่ง ราคาถูก สอง เข้าถึงง่าย สาม พัฒนาได้เร็วมาก ลองคิดดูเล่น ๆ นะคะ เครื่องบินรบอย่าง เอฟ สามสิบห้า หนึ่งลำเนี่ย ราคาร้อยล้านดอลลาร์ อาจจะแลกกับโดรนชาเฮดได้ถึง ห้าพัน ลำ
โอ้โห เทียบกันไม่ได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วแนวคิดเรื่องยานแม่ที่ปล่อยฝูงโดรนเล็ก ๆจำนวนมากออกมา อย่างโครงการจิ่วเทียนของจีน ที่เขาอ้างว่าปล่อยโดรนย่อยได้เป็นร้อยๆลำ เพื่อทำการโจมตีแบบที่เรียกว่า saturation attacks หรือโจมตีจนล้นเกินกว่าจะรับมือได้ แนวคิดพวกนี้จะกลายเป็นเรื่องจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆ โดรนจะกลายเป็นปัจจัยสำคัญในเอ่อแทบจะทุกมิติเลยค่ะ ทั้งอากาศ บก ทะเล แล้วก็สงครามอิเล็กทรอนิกส์ด้วย
สรุปได้เลยนะครับว่าเทคโนโลยีโดรนโดยเฉพาะรุ่นที่แบบผลิตได้เยอะๆ คุ้มค่ากำลังเข้ามาเปลี่ยนสมดุลทางทหาร แล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกอย่างแท้จริงเลย
ถูกต้องให้สุดค่ะ อนาคตจะยิ่งมุ่งไปสู่ระบบอัตโนมัติ ที่ควบคุมด้วย เอ ไอ มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ปฏิบัติการได้จากระยะที่ไกลยิ่งกว่าเดิม มันกำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
ครับ ก็นับว่าเป็นประเด็นที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า การที่เทคโนโลยีโดรนสังหารที่มันมีประสิทธิภาพสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่เข้าถึงง่าย แล้วก็ราคาถูกลงเรื่อยๆ แบบนี้เนี่ย มันจะส่งผลต่อความขัดแย้งต่างๆ ในโลกอนาคตยังไง มันจะช่วยสร้างสมดุลอำนาจในรูปแบบใหม่ หรือว่ามันจะยิ่งทำให้โลกเราไร้เสถียรภาพมากขึ้นกันแน่ เมื่ออาวุธร้ายแรงแบบนี้ มันอยู่ในมือคนได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ